นะครับในข้อที่ 14 นะครับนะ เขาบอกว่า จำนวนนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งเป็นอย่างนี้ นะนักเรียนป .1 ถึงป .6 มีอยู่100 คน นะ ครูให้ประโยคนี้เป็นประโยคที่1แล้วกันนะครับ นี่เป็นข้อความที่1แล้วก็ป .1 ถึงป .4 มี70 คนให้เป็นข้อความที่2นะป .3 ถึงป .6 80 คนเป็นข้อความที่3นะครับ นะ แล้วก็ป .3 น้อยกว่าป .4 อยู่6 คน อันนี้ก็เป็นข้อความที่4ก็อยากรู้ว่าป .4 มีกี่คนนะ เด็กๆครับ ถ้าใช้ข้อความที่1ร่วมกับข้อความที่2เนี่ยจะทำให้เรารู้อะไร ถ้าใช้1กับ2
ป.5 ถึงป.6 จะมีนักเรียน30คน
จะรู้ว่า นะ100 คนนี่คือ1ถึง6 70 คนคือ1ถึง4ก็คือยังไม่นับรวม5กับ6ใช่ป่ะ แสดงว่าป .5 บวกป .6 ก็จะเท่ากับ100ลบ70ก็คือ30 คน นะป .5 บวกป .6 เท่ากับ30 คนนะครับ อันนี้ให้เป็น ประโยคที่5ไว้ก่อน ถ้าใช้1กับ3จะรู้อะไร
ป.1 กับป.2 ต้องรวมกันได้20คน
ในประโยคที่1เนี่ยมันนับรวมชั้นประถมทุกชั้น นะแต่ในประโยคที่3เนี่ยมันนับแค่ป .3 ป .4 ป .5 ป .6 มันไม่ได้นับป .1 ป .2 ดังนั้นป .1 กับป .2 รวมกันนะครับ จึงเป็น100ลบ80ป .1 กับป .2 รวมกัน จึงเท่ากับ20 คน นะป .1 บวกป .2 อยู่นี่ละป .5 บวกป .6 อยู่นี่ละ แล้วงั้นป .3 บวกป .4 จะไปหาได้จากไหนล่ะ
100ลบ30บวก20
เพราะฉะนั้นป .3 รวมกับป .4 จึงคิดจากเอานักเรียนทั้ง6ระดับใช่ป่ะ100 คน ลบออกด้วยป .1 กับป .2 แล้วก็ลบออกด้วยป .5 บวกป .6 นะครับ นั้นจะได้ป.3 บวกป.4 ก็คือ50คน ทีนี้เขาอยากรู้ป.4 นะ เขาพูดว่าป.3 น้อยกว่าป.4 อยู่6คน ดังนั้นเนี่ยจากป.3 น้อยกว่าป.4 อยู่6คน เราสามารถแทนที่คำว่าป.3 ด้วยป.4 ลบออก6ได้ไหม
ได้ค่ะ
หรือเราแทนเป็นตัวแปรไปดีกว่านะ เขียนแบบเมื่อกี้แล้วดูน่าเกลียด <laughs> งั้นให้ป.4 มีนักเรียน เท่ากับ x คน เพราะฉะนั้นป.3 จะมีนักเรียน นะน้อยกว่าป.4 อยู่6คน ก็เลยเป็น x ลบ6ป.3 น้อยกว่าป.4 อยู่6คน ดังนั้นตรงนี้จึงถูกแทนที่ลงไปด้วย x ลบ6บวก x เท่ากับ50ก็เป็น 2x เท่ากับ50บวก6ย้ายลบ6ไปฝั่งนู้นนะครับนะ 2x จึงเท่ากับ56 x เดียว56หารด้วย2ก็จะได้28นะ x ก็คือจำนวนนักเรียนของชั้นป.4 นะครับป.4 มีจำนวนนักเรียนเท่ากับ x คน เท่ากับ28คน